สบายดีครับ โอ้อืบน้ำไว้เนาะแต่ย่านแท้นี่ เฮ้ย
ไม่กิโกะโกะ ไม่เอา
ฮะ
ไอ้กิโกะ
คิดโกะ โอ้เดี๋ยวจับไปเด้อ จับไปเลย
ขึ้นช่องบ้างลูกขึ้นช่องบ้างกาบเห็น
โอ้ไล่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  ว่าจักชอบดิโต เฮ้ยเด้บัดนี้แล้วน้องชองมั่งได้บัดนี้
ที่บอลจริงๆนั่น เอาก็ได้
ทวนไทยหลังผู้
บ่มี
มันออกไล่บ่ข้างหลังนะ
ได้
ฮึ ใช่ บ่ได้มีหมองออกเลยนี่
ออก
โอ้ย มองง่ายๆบอก
อากิ
ครับเห็นยังเห็นยัง สิตั้งบ่
ตั้งได้
ตั้งบ่ตั้งได้บ่ตั้งเห็นยังน่ะ
ตั้งตั้งเลยอย่างไรล่ะแก
อ่าตั้งมึงรู้หาตั้งบ่ตั้งสิตั้งบ่ตั้งอะไรบ่
ตั้งได้
บ่ตั้ง
นี่จับต้นหาปลายกับบ่พอนี่ก็ได้
เอา มาพี่น้องเลย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดกุสู่สุคน พี่น้องเลยเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องของบ่าวยาว Channel อีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่า
เอาใช่ เมื่อเมื่อ
พอพ่อมาเจอกับช่องของบ่าวยาวตอน แรงๆเนาะพี่น้องเลยบ่แรงกับบ่แรงปานใดดอกพี่น้องเลยพอดี พอดีเพิ่ม
พอดีฮุบฮู
พอดีฮุบฮู
หน้าบักเฮิมแล้วอ่ะ มีตู้นะ นี่หน้าบักเฮิมกับยุลุ่มน่ะแล้ว
เอ้า
เอาถามแล้วกว่า
ยังมีหน้ามาเพิ่มอยู่บ่เฒ่า ยังมีเพิ่มอีกอยู่บ่นี่
มีเอาหน้าบักเฮิมก็มีมากกว่า
เพิ่มเดียวแล้วก็ปวดหัวนี่มาเพิ่มมาอีกบ่
เอาถามแล้วกว่า
สบายดีเด้อพอดีเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อขออนุญาตเด้อ
สบายดีสบายดี
กินได้มันตะเวนเด้อ
เฮ้ยตะเวน
อืม
หน้ามาเพิ่มก็มีที่เฮ้ย
เอาถามมีตู้แล้วกว่าเชื่อข่อย
เออเออเออ เอาพี่น้องเลย เนาะ พอพ่อมาเจอวอดีตอน อ่าแรงๆหน่อยจักหน่อย
ไปบ่ว่าน่าเกลียด
พอดีพอดีฮู้ๆเนาะ อันน่ะ
ยังบ่ทันแรงไปเลยเนาะ
ตามหลังกันมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ยาวมากับบ่ป้องพี่น้องเอ้ย
ผู้ผู้กับมาบัดนี้
จะ
ก็
ข่อยเห็นอยู่ซุเจ้า
ได้ไหมแล้วบ่
เห็นบ่
ข้อยว่าสิแวะตัดผมแต่ว่าร้านเพิ่นมันบ่ว่าง
อืม
แต่เห็นเจ้าเจ้าขายกายข้อยปิดอยู่ร้านตัดผมอะข้อยนำก้นบ่ทันบัดนี้ว่าแม่นบ่ไวแท้นี่ว่ะ
เออ <laughs>
ว้าดิรีบมาเห็นอยู่บ้านนาเห็นก้นแบบแบบโอ้
อืม
โย่
ยนี่ว่ะลึกพิลือ
สบายดีเด้อบ่ตูนเด้อเนาะ
โดย
มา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 
อ่า
สวัสดีพี่น้อง
คือ
คือว่าไว้ที่ติเฮ้ย
ได้ยินเว้าดีว่าสิพาไป
ลอยลอยอยู่ลอยอยู่
หาลูกพม่าบ่
ลูกบ่มา
ลูกมาลูกครึ่งพม่าลาว
ลูกครึ่งพม่าลาว
อยากไปเยี่ยมเพิ่นอยู่เพราะ
อยู่
อื
ว่า
ไสเฮ้ย
ม
อยู่ลุ่มนี่นะ
เออ
เพิ่นมาขายกบให้ข้อยอยู่นี้เมื่อคืนนี่
เออๆๆ
อือๆๆ
หาเงินเรียน
อืม
เอ้า แต่สนับสนุนอยู่ได้ใช้คำว่าเฮียน
พ่อนั่นตายอยู่กรุงเทพพุ้นแม่กลับประเทศแล้ว
อืม
คือเจ้านี่นะบ่ตูน
พอ
อาๆๆ
แล้วไปได้เมียพม่า
โดย
เออ
แล้วก็
ลูก
แล้วได้ลูกผู้หนึ่ง
มีลูกนำกันผู้หนึ่ง
แล้วมาลาวเอาเมียมาลาวบ่ว่านี่บ่
และข้อยก็ยังบ่ได้ถามรายละเอียดคักปานนั้นเลาก็พ้าวนี่แล้วเลาว่ามีมีญาติพี่น้องนั่นไปเอามาเลี้ยง
เออ
ไปเอาลูกนั่นมาเลี้ยงแล้วพ่อนั่นรถทับตายอิหยังจักอย่างนี่แหละอยู่อยู่กรุงเทพพุ้น
อยู่ไทยดีละ โอ
แล้วแม่ก็คือว่ากลับบ้านเขาแล้วว่าซั่นกลับประเทศพม่าแล้วหั้นนะ
้ เออเราสิอยู่ไปช่างเนาะแม่นข้อยก็บ่อยู่คือกันแหละ
อืมก็
ผัวก็บ่อยู่เลยติ
แม่น
ข้อยก็เลยว่าเออมันก็เป็นแต่กระบะเคยสัมภาษณ์แต่ลูกครึ่งไทยลาวว่ะ
อือๆ
อืม
พม่าลูกครึ่งพม่าลาวยังบ่เคยสัมภาษณ์จักเทื่อ
จังหวัดอินเดียนี่บ่ฮึกดอก
อืม
อืมก็เลยว่าอยากไปเยี่ยมเนาะก็เห็นน้องเพิ่นดุนะเพิ่นงมหอย
อืมๆ
อือๆ
เอาหอยมาขายให้ข้อยถุงหนึ่งคืนนี้แล้วก็เอากบสามโต
มาขายนะ
มาขายให้อยู่นี้อืม
เออเออๆ
ได้เงินไปเรียนหั้นนะ
เอ่อ
ก็เลยว่าเออก็น่าสนใจอยู่แล้วก็เลย
สิว่าง่ายๆณตอนนี้ก็แม่นแม่นอยู่นำอันอันนี้นะนี่เนาะนำป้านำลุงนะนี่เนาะ
อยู่นำป้า แม่นอยู่นำป้า
อืมอืม
พ่อก็ตาย
เลยว่าอยากไปเยี่ยมเพิ่นเบิ่ง
ได้ๆๆ
ก็เรือนชานก็คือว่าพอมีอยู่อยู่ว่าก็อยู่นำป้าหั้นแหละ
อื
อืม
บ่แม่นเรือนตัวเองหรอกหั้นนะ
ม จ้าๆโอเคซั้นเนาะพี่น้องเอ้ย
เป็นเรือนป้า ไว้นั่นแหละ
จะไปเบิ่งนำกัน
และ และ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 อันมื้อนี้แม่นเจ้าน้ำน้องติ๊กบ่
เดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันจักหน่อย กิ๊กกิ๊ก
เออกิ๊กข้อยมักเอิ้นแต่น้องติ๊กแหละ
น้องกิ๊ก
อืม
บ่ชื่อกิ๊ก
ตอนตอนนั้นน้องกิ๊กมื้อ
อยู่ไสบ่ล่ะก็คืออันอันเฮือนน้องเพิ่นน่ะ
อื
อืม
มห้องก็ได้ยินน่ะ
เฮ็ดนี่เด้
แม่น
ใกล้บ่ไกลเพราะไกลบินตก
เอ้า
เอ่อ
ก็มาพ้อมาเจอทางบ่ตูนนำเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแรงอยู่แล้ววะ
ก็บ่ปานใดแหน่เฮ้ยคอมัน
<laughs> มานำกันหากแต่ว่าถามเบิ่งก่อน
อยากเจ็บแหน่นิดหนึ่ง อืม
<laughs> หายไปลนนานน่ะเนาะ
อืมแสบคอ
เป็นจั่งใด
เป็นเจ้าที่เป็นเจ้าถิ่นอยู่พะลานน่ะบ่
มันหนาว
อ่าเป็นถ้าเป็นจั่งใดแล้วทั่วเบิดแล้วบ่
เรียบร้อยไปแล้วอะบ่ยาว
แล้ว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 วางสิวางแผนแนวใดสิสิสิอยู่นำข้อยบ่หรือสิขึ้นไป
<laughs> มื้อนี้
เอ อ
บ่มื้อต่อมานี่แหละมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
มื้อมันก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าอันนี้เราก็เว้า
เออเบิ่งการเบิ่งงานก่อน
เบิ่งการเบิ่งงานนั่นแหละถ้าว่ามี
อืม
เบิดแล้วล่ะว่าอยู่พุ่นกะ
ก็เบิดแล้วงานมันแล้วเบิดแล้วแล้วเพิ่มพอดีแล้ว
อืม อยู่ที่นี่
ถ้าว่ามี งบผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาช่วยน้องเพิ่นก็ก็ได้ขึ้นอีกคือเก่าหั้นนะ
ไปอีกเนาะอื ม
อืมเพราะว่า เราบ่ขึ้นก็บ่ได้คือว่านั่นแหละ
เออแม่นแนวนั้นแม่นๆๆ
อืม
มีเวียกอยู่ข้อยก็สิไปพะลานแต่ว่า
บ่ทันดอกบัดนี้มื้ออื่นจั่งไป
ฮู้ฮิบฮีอยู่
ผู้
มื้ออื่นจั่งไปก็ได้
มันเป็นไปได้ผู้
ข้อยว่าสิทักถามเจ้าอยู่แต่เช้าพู้นแต่ว่าข้อยตื่นบ่ไหว
อืม
ข้อยว่าสิชวนเจ้าไปบ้านน้องนั่นหั้นนะ
เออ ร้านบ่ เออโอเคๆ
คิดว่าเจ้าอยากไปนำแต่ว่ามันตื่นมาอีกบัดนี้บัดเที่ยง
สองเดือนน่ะยังบ่ได้ไปให้เพิ่นอยู่
บ่ายแล้วติ น้องไงน่ะ
เงิน น้องแม็ก
อ๋อ
อืม
จักว่าจิบจกเอาจกไปจกมาเบิดแล้วจัก
เท่าไหร่น่ะ
สองพันเงินเราตอนนั้นน่ะเอออ้ายเราแต่ว่าเราลืมมันแล้วจัก
อื ม ก็ว่าสิไปซื้ออันไฟโซลาร์เซลล์หั้นแหละ ให้แม่ตู้อายุหกปี
อืมเด้บ่ดีก็สิไปอยู่จักมื้อนี่แม่นบ่ล่ะ
ก็สิว่านะ
คือว่าสิเข้าไปหาลูกสาวอยู่
อืม
อืม
ก็เบิ่งก็ยังบ่มั่นใจบ่อื่นก็ดองลานอีกหั้นนะ
อืม
เออ
ก็จัง
เอามาฮื้อมาฮื้อก็ได้
จักหน่อย เบิ่งตัวจริงก่อนเบิ่งตัวจริงก่อน
เนาะ
ข้อยไปนะข้อยอยากไปหาน้องแม็กกันข้อยน่ะข้อยมีเงินเด้มี
อ๋อ
มีเงินไปมอบ
ก็มีอยู่บ้านน้องเม็กก็
แล้วก็มีกันเนาะ
มีบล็อกบล็อกเล็กกิ๊กก๊อกหั้นนะ
บัดมื้อน่ะมื้อตื่นแต่เช้าเราบ่เราบ่ว่า
เออ
มื้อนั้นน่ะบ่ได้ว่าเลย <laughs> บอกว่าเข้ามาว่าอยากไป
เอ้า <laughs> มื้อตื่นแต่เช้ามันหั้นมันมีเวียกอยู่แถวนี้นะ
<laughs>
จั่งว่า
เลยเลยอยู่ก่อนเนาะ
อ่า แล้วแล้วแล้วอันนี้เด้อัน อืมอันงบเพื่อนมีตู้นี่เด้เป็นจั่งใดถามแหน่มีเรื่องราวเป็นจั่งใดข้อยน่ะบ่มีพอกีบพอหีบเลยตอนนี้
เฮือนเรานี่บ่
อืม แรกๆหั้นมันก็มีเจาะน้ำเนาะ
จ้ะๆ
มีมีเจาะน้ำแล้วมีผู้ใหญ่สองท่าน ต่างคนต่างอยากช่วยเรื่องน้ำ เอื้อยผู้หนึ่งอะเพิ่นส่งมาสองร้อยเหรียญผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งอีกสองร้อยเหรียญ สองร้อยปลายๆ
ก็เป็นสี่
แม่นตีไปสิแล้วก็มี
สี่
มีผู้หนึ่งอีกก็หนึ่งร้อยเหรียญ
เป็นห้า
แม่น แล้วก็เบิ่งก่อนเด้อเบิ่งปัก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 
ห้าปลายบ่
บ่อยาก เอ่อ เบิ่งเด้อขอไลน์ของของพ่อลุงเพิ่นน่ะแม่นแล้วก็มีมีเลาให้ซื้อเสื้อผ้าอีกนะร้อยเหรียญ ให้พาไปซื้อเสื้อผ้าซื้อเกิบซื้อหยังหั้นนะ ทั้งเบิดน่ะหกร้อยตีไปง่ายๆเลย
อืมทั้งเบิดละหกร้อยแล้วเจ้าซื้อแล้วบ่เสื้อผ้า
แม่น ยัง
ยัง
แล้วแล้วค่อยแบ่งไปเจาะน้ำมันเบิดเท่าสองร้อยเหรียญแค่นั้น
สองร้อยเหรียญก็
แม่น
ประมาณ
สี่ล้าน
เท่าไหร่
สี่ล้าน
สี่ล้านบ่ตอนนั้น
แม่น
สี่ล้าน
หกพันบาท
ก็
เนาะ
ก็ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่สี่ร้อย
เหลือสี่ร้อยเหรียญ
แม่น แล้วบัดนี้แล้วก็เลยคุยกับพ่อลุงเพิ่นเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าบ่ซื้อก็ได้เสื้อผ้า เพราะว่าเห็นบ่แสนซื้อมาให้แหน่แล้ว
อืม
แล้วข้อยก็เลยว่า ก็ยังคิดอยู่หั้นน่ะยังเหลืออยู่สี่ร้อยเงินนำข้อยเดี๋ยวนี้น่ะ
แต่จักสิเฮ็ดหยัง
แม่นยังเหลืออยู่เจ็ดแปดล้านนี่แหละ
บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยัง
จักสิเอาตัวใดก่อนเบิ่งตัวจริงก่อน
สิอาสาเรือนให้เลาบ่หรือบ่ได้ไดติ
ก็นั่นแหละยังว่าจักบุญสิฮอดสิจอดสิถึงบ่ก็ยังสิพิจารณาเบิ่งอยู่กับเพิ่นอยากเทกันเปื้อนให้
ก๊อก
แล้วนี้อืมเทกันเปื้อนน้ำน้ำก๊อกหั้นแหละเดี๋ยวเด้อจังฮ้องบ่แก้วไปน่ะสิใช้แล้วได้กินนี่น่ะ
อืม สิใช้เลาเฮ็ดบ่
เราเฮ็ดเป็นบ่
<laughs> เราเฮ็ดเป็น
โอ้
โอ้ทหารเพิ่นเป็นได้อยู่ในค่าย
เป็นอยู่ทหาร
เออ
เห็นบ่ผัวน้องต้าน้องแต้เพิ่นเฮ็ดเป็นบ่ได้เก่ง
เอ อๆๆ
มีวิชา
เนาะเอ้ย
เพราะว่านายใช้เด้
แม่น แม่นได้อยู่
<laughs> นายหาไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วแม่นเชี่ยวชาญเบิดเลยเดะ
ผัก ถ้าปลูกผักแฮ่งถนัดถนัดเลยเกี่ยวกับผักบัวผักหอมผักกินนี่ผักที่เรากินนี่
อืม แม่น แม่น
อาๆๆ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยแต่ละมื้อนะ
เก่งเดะแม่นเพิ่น
เฮ็ดพุดนานผักปลูกผัก
เพิ่นดุหั้นแหละ
บ่มีแนวเฮ็ดเด้บางเทื่อ
แม่น
บ่มีแนวเฮ็ดแล้วก็ไปปลูกผักพอได้กินได้ขายหั้นแหละทหารเด้เพราะว่ายุคนี้เพิ่นบ่ได้รบบ่ได้หยังกันแล้วเด้จักสิเฮ็ดหยังเด้
เนาะ อืม
เออแล้วก็กวาดใบไม้ถนัดส่วนมากปืนบ่ได้ค่อยถือดอก
เออจับไม้กวาด
<laughs> จับได้ไปกวาด
ก็สิซื้อปูนเป็นกระสอบกับแร่ทรายหั้นแหละมาพอได้เทกันเปื้อนข้อย
อือๆๆ
อ
น่ะให้ให้
จ้
ื
เลา
าๆ
ม
หั้นแล้วก็
อ
เหลือหั้นืก็คันว่าสิช่วยเรือนชานก็มีแต่สั่งเสาหั้นแหละบ่ยาวอะ
ม
อันนี้บ่เห็นเสาเสาเรือนที่เราสิเตรียมบุกน่ะ
สาวหยังเจ้าสิเอาเป็นสาวไม้บ่ แม่นๆ
ก็จั่งว่าเรื่องว่าสิเสาไม้บ่เสาดินก็ยังลังเลอยู่หั้นน่ะเสาไม้มันหาง่ายบ่ประเด็นมันอีกตัวนี้อีก
ข้อยว่าบ่อยากมีปานใดแหล้วเขตนี่
อืม ว่าแต่เลาเพิ่นว่ามีอยู่กินนี่
จังจังว่าได้
เถียงเถียงน้องนี่แหละเถียงน้องที่สิไปนี่
เออ
เว้าบ่ช้างคำว่ามันก็ยับเข้ามาในเด้บ่ยาว
เพิ่นยังมาขายให้อยู่ว่าซั่น โอ้ไม้เนาะบ่ตูนเห็นบ่
โดย
เพิ่นตัดมานี่ชะลุชะลาวนำนาเพิ่นนี่เพิ่นก็ได้แล้วเสา
แม่น
เออเออ
มีแต่หาเพิ่นพาซื่อเนาะ
แม่น
คักเลย
เออได้อยู่เด้นาได้เนาะ
นาเราเบิดเลยเด้แถวนี้น่ะ
แม่นเบิดบ่
<laughs>
โอ้ได้อยู่ซั่นน่ะ
โอ้คักกันเด้อน่ะ
นี่กกนี่ก็ได้ได้ต้นหนึ่งที่มันตันนี่เสา
เออ
เออ
หนึ่งนี่
มีแต่
เออ
ไม้ลำใหญ่ๆซ้ำได้อยู่ดอก
คันว่าบุญเราฮอดจอดถึงก็เฮ็ดส่ำเรือนน้องพันธุ์ก็ได้ข้อยว่าคันมันมันเป็นไปได้หั้นนะ
อื
อืม
ส่ำเรือนน้องพันธุ์บ่หรือว่าเรือนน้องพรเรือนน้องพรก็ย้านว่าใหญ่โพด
ม
จักคนเราอยู่กันทั้งหมด
ปาดโธ่ <laughs> ฟังข้อยเว้าเดี๋ยวนี้ก็แล้วโลด
เนาะคำว่าปาโทนี่เติม
<laughs> เออ
คือเรือนน้องพรบัด
เยอะเลย
สิใหญ่โพด
อ่าสิใหญ่โพดเพอเรือน
แต่ว่าแต่ว่าก็บ่ใหญ่คันว่าอั่นผู้ใหญ่เพิ่นช่วยหลายคนนะเราก็เว้าแนวนี้ซะ
เพราะว่าเรือนน้องบ่บ่ง่ายๆคือผู้ใหญ่น้องพรน่ะเพิ่นมีผู้ใหญ่เพิ่นสนใจหลายช่วยหลาย
แม่นแต่นี่เราก็ยังบ่ทันว่าว่ามีน้อยมีหลายผู้เพิ่นก็ถามมาหลายอยู่เดะ
อื
อื
ม
ก็พังเบิ่งนำกันนะว่าหยังเว้าไปเว้าไปตัวจริงก่อน
ม จ้าๆไปซะเนาะ
ประมาณนั้นแหละยังสี่ยังสี่ร้อยเด้อ
สี่ร้อยเนาะ
เจ้าเจ้า
บ่ยาวบ่มีจักกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มามีก็มาช่วยกัน
บ่มี
ทางประตูถึงแล้วแหละ
มาเฮ็ดให้เรานี่แหละเราบ่ได้อยากเฮ็ดอยู่ไกลดอกอยู่นี่แล้วแหละเราอะ
อืม
ดินแล้วนี่เลอะ
จ้าจ้า
บ่ได้ยาก
แม่นเบิดบ่อนทางนี้กะ
แม่นเบิดเลยฮอดประชาทับเด้อ
เอ
อ่
อ
แต่ว่าไฟบ่มีตอนนั้นแหละสิเฮ็ดก็
า
อืม
สิยากตัวนั้น
อืม
ลำบากแต่ได้นี่น่ะ
อืม
ตัวนี้แหละตัวที่
เออ
อืดเนาะอืม
แม่นยากแต่ได้นี่น่ะ
ไปสายพี่น้องเอ้ยบ่ยาวยังบ่ได้เบิ่งข้าวเพิ่นอยู่ในช่องของบ่ยาวนี่พี่น้อง
เอ้า มีข้าวไว้บ่ในเราน่ะ
อยากเบิ่งข้าวมันมีจักสอบ
เซ่บ่ได้เล่าแล้วฮะ
ตัวเปิดข้าวเล่าให้เบิ่งแหน่
<laughs> เข้าเล่าเล่าเข้า
เออเล่าข้าวให้แหน่
แต่บักหำหันบักหำหัน
เปิด มาครับอู้
เจ้าเฮ้ยนะเฮ้ยบอกเจ้ายังจะ
เต้าเอ้ย
เจ้าเฮ้ยบอกอีหยัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ให้ชุมน้องหามเขาปลูกขึ้นอีกหมักนี่
ฮะ
ให้ชุมน้องหามเขาปลูกขึ้นไปทิมไว้หันนี้ไก่เห็ดอันนี้
โอ้ สบายดีครับ โอ้อืบน้ำไว้เนาะแต่ย่านแท้นี่ เฮ้ย
ไม่กิโกะโกะ ไม่เอา
ฮะ
ไอ้กิโกะ
คิดโกะ
เนี่ย
โอ
ไก่
้
ยาว
บ่ได้หรอกบ่ได้หยังเลยเลยเนาะ ฮึบ
แก่ได้ไหน
ฮึบ โอ้
เจ้า
โอ้เดี๋ยวจับไปเด้อ จับไปเลย
ขึ้นจองเบิ่งลูกขึ้นจองเบิ่งกาบ่เห็น
โอ้ไล่แล้วไล่แล้ว
เป่ง
มาจากสอบดิโต
ข้าวเช้าก็ชอบไปกินเลยสี่
โอ้ขอได้บ่สอบหนึงนี่
ได้จ้ะ ได้จ้ะ
บ่ได้เฮ็ดนาอยู่เฮือนนี่
ได้จ้ะลูก
<laughs> บ่ อืมอืมอืมปิดไว้ปิดไว้ครับพอละเห็นละ เออเอาเอาผู้หนึงออกมาก่อน
ผู้ดึงมาข้าวไหนบ่
แม่น
วันนี้จะออกทางไหนนะบ่น้อย
หน่อย ออกมาเด้อแม่
ออกจอดอยู่นอกคุยไหมลูก
ใช่นะ <laughs> เฮ้ยบัดนี้แล้วน้องสิออกมั่งได้บัดนี้
ที่ปอดจริงๆ
เอาก็ได้
ทวนไถหลังทุ มันออกไล่บ่ข้างหลังนะ
ได้
หึ ใช่ บ่ได้มีหมองออกเลยนี่
ออก ออก
<laughs> ใช่นะออกเลยนะ
ออกมึงดู
ใช่ออกดีๆก็บ่ได้บ่หำ โอ้ย มองง่ายๆบ่ออก
อากีอาบอกโก
<laughs>
ไก่
ออก
คือโกหมดอ่ะ
ออกมองยากๆเนาะ <laughs> โอ้ยส
โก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 
สบายดีโอ
สบายด
สบายดีเอ้ย
ี
สบายดี
สบายดีละตู้เด้อสบายดีสบายดี อืม
อาไก่โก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 
พระขุดคุมขุดหยังเรียบร้อยแล้วบ่ไอ้น่ะสิเฮ็ดนี่
ขุดคุ้มว่าที่ตั้งคืนลูกอะแล้วเสาบ่พอื
อ
เบิ่งดูนี่นี่
มตั้งนั้นมีตู้ไว้ลูกไหม
ดอกแดกหมดเลยนี่
ตะกี้ว่าสิเฮ็ดเถียงนี่บ่
โดย
เออ
พอได้หุบมา
ไผไผขุดให้ขุด
ชุมลูกขุด
เออ
ขุดวางฝนตกวางฮะ
อาๆๆ
ชุมลูก
อืม
ชุมลูกชุมหลานแล้วพาเดียวขุด
อืมๆๆ
เสาก็บ่มี กดเข็ดๆกับเสาตัวนั้นมาตั้ม
ไอ้
จักจักเสานะจะขุดน่ะ
อืม อืม
โอ้ยังนะ
เขาเรียกปลูกไม้คือ
ฮึบเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง สิตั้งบ่
ตั้งได้
ตั้งบ่ตั้งได้บ่ตั้งเฮ็ดหยังน่ะ
ตั้ง ตั้งตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะแก
อ่าตั้งมึงดูหาตั้งบ่ตั้งสิตั้งบ่ตั้งได้บ่
ตั้งได้
บ่ตั้งก็อย่ามันสิทับหัวเจ้า หนักอยู่เด้อหั้นน่ะ <laughs>
พี่วังกระบัดตรงสูง
อา บ่แม่นเบาๆนะ
ไม่ใช่แล้วมันคุ้มป่ะใช่ปะ
จะขุดด่วน เจ้าบ่ขุดนี่
เท่าน้อย
เท่าน้อย
เท่าน้อยแต่เท่าอู้ขุด
โอ้ หนึ่งสองสาม เออ
น้อยลง
เก้าบ่เก้าเสาบ่
แล้วว่า
เออ จ้าจ้า อืมอืม อืม
ไอ้หินถุงเนี่ย
และยังบ่ได้ยกช้ำบัดนี้
ไปยกช้ำแล้วลูก <laughs> ขุดจะชื่อเลย
ขุดซื่อๆบ่มีหยัง
มันบ่มีไม้บ่มีอย่าง
อืม
พอได้แต่ทางไว้แนวนี้
บ่มีคือขุดไว้ใช่ไหมตู้ขุดไว้เฮ็ดหยัง
ขุดไว้บัดเสาตัวนี้บัดต่ำกว่าหมู่
เออๆ
บัดชุบนี่บัดยาวนี่ สองเสานี่
เออ เสาก็ต้นถากเอาเนาะ
ใบถากแล้วลูกไม้หล่นและผ่าน
บ่นะอันนั้นนะตัวนั้นถากอะไร
โดยไม้กะเหลา
ไม่ไม่เชื่อได้ไหมคะเรา
บ่ไม้เชือก
เออ
บ่แล้ว ไม้เชือกนี่ตัวน่ะ
เออๆสมสมมุติว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เลาต้นนี้ก็เฮ็ดเสาได้นี่
ไม้เชือก
ให้มันตันนี่
โดย
จ้างเขาปาดให้ต้นนั้นก็ได้พู้พี่น้องเสาหนึ่ง
โดย โดย
สองเสา
โดย
เอ่อแม่นเบิดแล้วบัดนี้
แม่นมอด
พวกเชือกนั่นก็น่าจะได้จากเพิ่นตัดให้
โดย
เออ หาซี่ต้นใหญ่ๆมาเฮ็ดเสาเรานี่นะพี่น้องก็ได้อยู่เนาะ เออเพราะว่าเงินนำบ่ดีน่ะมีอยู่ สี่ร้อยเหรียญพี่น้องเอ้ยสี่ร้อยเหรียญประมาณ ประมาณ ประมาณแปดล้านนะเงินเจ้านี่เนาะ
โดย
ยังบ่พอสิเฮ็ดหยังยังพอดีกระเทินเนาะ
โดย
สิตั้งเรือนตั้งชานก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คือมีอย่างเดียวแหละซื้อหาซื้อเสาเราว่าซื้อเสาไว้ดีที่สุดเนาะ
โดย โดย
แม่ตู้
โดย
ซื้อเสาไว้ดีที่สุด
โดย
พาเด็กน้อยกินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้ตู้
กินกับทอดไข่
ไข่เฮาซื้อมามื้อนั้นพู้
โดย
ยังบ่เบิดอยู่บ่
ยัง
<laughs>
กับปลาตัวเพิ่นซื้อมาวานนี่แหืละ
อ มอืมๆประหยัดกินเนาะ
ได้สองคาบ เพิ่นก็กินข้าวปุ้น
อืมๆๆ
กินข้าวปุ้นแล้วเขาก็บอกกินหลาย
อืม อือๆอืม
ปิ้งคืนนี่ค่ะ ปลาเดียวอิ่มข้าวปุ้น
จ้าๆ
แต่ว่าได้สองคาบ สามคาบตอนเพลนเลยซ้ำตอนเพลนกับขัวไข่
อืมอือๆ
ทุกคนอิ่มข้าวปุ้นได้คืนนี่
ข้าวปุ้นมาแต่ไสไผซื้อข้าวปุ้นมาให้
บ่าวเฮ็ดชื่อ
เมา
อืม
โอ
เพิ่น้ชื่อข้าวปุ้นพักมาให้พัดปลาปิ้งจ้ะ
เออๆๆ
กะลำ
อืม
ปิ้งปลาเผาอีก
โดย
ปลา ปลานิลใหญ่ๆเด้อบ่หำ
โดย
โอ้แซ่บบ่
เชฟ
โอ้มีห้วยบ่แถวนี้
มีห้วยน้ำบ่อ
อืม
ห้วยน้อย
ไปใส่หมองไปดุใส่หมองกิน
บ่มีน้ำ
บ่มีบ่
โดยยามในน้ำแห้งแล้ววังแห้งก็แห้ง
เขา เขาพอได้แต่ พอได้แต่เขียดเด้อเนาะเขียดน้อยเขียดตะคำ
โดย น้อยเก็บจังครับ
โอ
แม่หมูขึ้น
้
นะ
เป็นรถ
มุกเขียดตะคำ
โดย
<laughs> บ่ได้บ่บ่ได้กบบ่มื้อนี้
ไปไปหาจ้ะ
บ่ได้ไปหาบ่ เออ
โดนเติบแล้วไปไป
<laughs> เอ้ ปิ้ง มันในช่วงนี้เนาะตู้เนาะ
โดย พาชุมเปิ้นเฮ็ดน้ำชวนผัก
อืมพากันเฮ็ดสวนผักบ่น่ะ
โดย
เออ
ผักเพิ่นมาให้หวานนี่เด้มาแม่แกะเทไว้
อาๆๆเออ
เพิ่นแตกยาวแล้วออกไปลงไปปลูก
จ้าๆไอ้ตู้
ขุดแต่ชุมเพิ่นชุมเพิ่นปลูกอย่าหามเขาปลูกเลย
อื ม โดยๆ
กิน กินนี่ตัวนี้กัน
เพิ่นปลูกแม่เป็นผู้ขุดขนานให้บ่เป็นขุดขนาน
อืม
ขุดแต่เด้อแม่ว่ะคอยสิปลูกชุมเพิ่นพาเดียวปลูก
จ้าแม่นโดยๆอาจ้ะ
เด็กขับคนมาอยู่เลยเลย
โอ้ยอยากได้ผักกับปลูกแต่ว่าหดบานในชูปลูกแล้วก็หด
อืม ผักอีตู่เด้อบ้านไว้เด้อแม่ผักอีตู่เราเห็น
โดยว่านเลยได้ลูกอ่ะ
เหลือมันทัน
ผักอีตู่
ว่านเลย
เลยเหลือค่ะ
ได้เนาะ
โดยไปตูมดคันขายมันอยากได้ก็เอาลูกเมื่อจะเก่ง
อื ม เอาอยู่เอาอยู่มื้อใหม่ก่อนมื้อนี้ยังบ่ทันเอามื้อหน้าก่อนมื้อเราอยากไล่ก่อน
โดย ไหนมันยังบอกแก่จักสองสามมือแก่เด้อแม่เอาได้มานี่เอามาบาน
เออ เอาไว้ใส่แกงอ่อมโอ
โดย
้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ผักจะแงะกระผึกแล้ว
มีบ่ สิแกงหน่อไม้บ่
มี หากระปงลูก
โอ
ใส่แกง้หน่อไม้
คักเลยฮะ
เลย
อยากไล่อยู่ เดี๋ยวมันใหญ่ก่อน มันใหญ่เขาเชียว
บ่คันอยากได้ไหนมันแม่ก็สิให้อยู่
บ่ในมันเอาเอาพักมันโลด
ผักก็หาก็แตก
เออ จ้าจ้า
ก็แตกขึ้น
เออเออเออ เอาโอเคสำหรับพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ในนั้นแหละตามที่บ่ได้เว้าในเรื่อง อ่าครอบครัวแม่ตู้ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ประมาณแปดล้านนะพี่น้องเนาะจะบ่ดีบ่จักสิเฮ็ดหยังเนาะแต่ว่าเว้ากันคร่าวๆไว้ก็คืออยากสั่งเสามาให้เลาพี่น้องเอ้ย อ่า เอาเสาเอาหยังมาให้สิมีบ่เสาไม้ประเด็นมันก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาโอเคซะ
ย่างไปก็ได้
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งครอบครัว สาวที่พม่านั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยน้องนางน้ำ
อืม น้องนางน้ำเนาะอืม
โดย นางน้ำ
อ้าวพอดีแล้วบ่าวไล่ขนมมาให้อยู่มื้อนี้ไปขนมปะ
ไปย่างไปนำกัน
เอาขนม
อะไรก็ได้ไป
โดยโดยโดยเอาคุณ อยากขนมให้น้องๆ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไปจักคนเจ้าจะไปผู้เดียวบ่หรือนี่ให้ ไปให้น้องไปนำก็ได้แล้วแต่
อืม มามามา
ไปซองก็ได้ ถ้ายังไปนำก็ได้ไป
อ่ะเอ้ยอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เท่าเฮ้ย
อันนี้นี่เด้อนี่ขนมนี่นี่ <coughs> ไอ
ยังไอวะ
อะไรอ่ะ
จะเป็นเวนธรรมชาตินะไอ
ถ้า ถ้าอาถ้าอา ปลาปลา เออเฮ้ย
โอ้มันยังเคยเป็นแต่แซ่บแท้น่ะ
กูกล้า
น้อยน้อยน้อย
โอ้ยนึกถึงตอนยังน้อยเลยแบบนี้
ขักแล้วแต่กูกล้านะ
อืม โอ้ยเนาะ
ทาอูทาอู
คือแล้วเนาะ
โออาปา
บ่
อี
อี
อีเป็นเนาะ
อืม อูอาปาอี
คนสองสี่หก หกคน
เอา ไปเบิดแต่เนาะเอานี่นะพากันไป กินแป้นนี่ไป อันบุญบุญบุญเดี๋ยวปันกินเด้อ เจ้าเจ้าโอ้ไวดี เอาเอา
ใจเด้อบ่ยาวเด้อ
ใจเด้อขอบใจหลาย
จ้าจ้าคุกะ
ร่ำรวยเด้อร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงปังๆเด้อ
ตื่นตื่นมาบ่มีเสียงบ่ต้องว่ากันเด้อ
ถูกหวยรวยเบอร์
เจ้าเจ้าไปสาพี่น้องเอ้ยขอบุญขอบคุณนี่แหละอยู่ดีมีแฮงบ่กุสู่สุคนคือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่บ่ตกหรอกบ่บ่ได้เด้ตกดอกห้ามหลอกม่วงเนาะ
ๆหนึ่งซองเลย
อืม คนหลอกม่วงว่าบ่ได้เลยเฮ้ยฮอดยามมันเลยเนาะ เจ้าเจ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเนาะเด้อๆ